โอเค เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ อ่า กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ กัปตันไทยแลนด์นะ ในเกม Seven Knight ครับ วันนี้ฮะ เราจะมาลง อ่า dungeon ใหม่กันนะฮะ ที่ตัวเกมบอกว่าเป็น dungeon พิเศษนะฮะ dungeon อัปเกรดนั่นเอง ผู้เล่นจะต้องมีเลเวลเกินสิบขึ้นไปนะครับ ถึงจะเข้าเล่น dungeon นี้ได้นะฮะ ซึ่งตามข้อมูลที่อัปเกรดเข้ามาเนี่ย เขาไม่ได้บอกเลยนะครับว่าลงได้กี่ครั้งหรืออะไร ผมก็ไม่รู้อะไรเลย ดังนั้นเนี่ย ผมจึงจะมาลองลงให้ดูนะฮะ ว่ามันลงได้กี่ครั้ง เพื่อเพื่อนๆจะได้ <laughs> รู้ระบบ dungeon นี้มากขึ้นนะ โอเค ไม่รอช้าครับ ไปไปดูกันเลย ก็ monster ในด่านนะเป็นเห็ด อ่า มันคงไม่ยากมั้งฮะ <laughs> แต่เดี๋ยวเอาทีมเต็มๆไปก่อนแล้วกันนะ คือผมก็กลัวมัน กลัว monster จะเก่งเหมือนกันนะฮะ จัดหนักจัดเต็มเลยแล้วกัน อ่า อืม เอาตัวล้าง buff ไปดีกว่าฮะ ไม่รู้ว่ามอนจะมีติดสถานะหรือเปล่า เอ้ยแต่ว่า monster ที่เราดูก็ไม่มีเนี่ย มีสามตัวนั้นใช่ไหมโอเค ลองดูทีมนี้ก่อนฮะ อ้าวแล้วไม่มี mastery ให้ปรับตรงนี้เลยฮะรูปแบบป้องกัน เอ้าโอเค โอเค ไปสามกุญแจฮะ โอ้โห ตีทีละหนึ่งครับ โอเค ชัดเลยฮะ อ๋อ แต่ monster ตีเบาฮะ ดังนั้นปล่อยตีธรรมดาเลยดีกว่าผมว่า น่าจะเร็ว น่าจะเร็วสุดแล้ว ปล่อยตีธรรมดา อ๋อหอแต่ใส่ skill ออเรื่อยๆ น่าจะเร็วกว่าเนี่ย <laughs> โทษโทษโทษ เร็วกว่าป่าวะ หรือช้าลง อ๋อ monster โดนทีละหนึ่ง เอ้า อ๋อ มันทะลุ buff ได้ครับ โอเค โอ้ แบบนี้สบายครับ <laughs> แล้วมาถึงนะฮะ แทนที่ผมแบบจะกด skill ทะลุ buff ก่อน ผมไปกด skill ล่างฮะ เลยไม่รู้ฮะ จังหวะแรก โอเค ตอนนี้ในเกมมีตัวอะไรบ้างที่ทะลุ buff ได้ก็เป็น อ่า ทางด้านของ ลีจิ้ง แล้วก็ skill ทะลุ buff เดี่ยวอย่างพวกเดโรนนะฮะ เอากด cancel ไม่ทันนะฮะ ปล่อยตีธรรมดาแล้วกันนะรอบนี้ โอเค ไม่รู้ว่า monster เลือดเท่าไหร่นะครับ แต่คิดว่าน่าจะน้อยมากฮะ ประมาณ สามสี่ร้อย เสียงดังแบะ โอเค ก็ไม่ได้ยากครับ เขาก็บอกแล้วว่าเป็นระดับง่ายนะครับ ของรางวัลก็เป็นใบสุ่ม อ่า เค้กข้าวทอง สองถึงสี่ดาวนะฮะ และผมก็ได้สองดาว ตามระเบียบ และ จำนวนครั้งที่ใช้ลงหมดไปแล้ว What? ขอโทษ <laughs> กดผิดเนี่ย แปลว่าลงได้วันละครั้งใช่ไหม กด ใช้เพชรลีก็ไม่ได้นะฮะ โอเค ผมเข้าใจแล้ว แปลว่าใช้ตัวทะลุบัฟได้นะฮะ โอเค ง่ายๆฮะ สำหรับดันเจียนนี้ สำหรับคลิปนี้ฮะ กัปตันไทยแลนด์ก็คงต้องขอลากันไปก่อนครับ และเจอกันใหม่ฮะ สำหรับคลิปหน้าฮะ อย่าลืมนะฮะ กด subscribe ให้กัปตันไทยแลนด์ด้วยนะครับ ไปแล้วฮะ ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย